สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์ vip ออกเวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับผม วันที่ 2 เดือน 11 ปี 67 นะครับผม สำหรับดาวโจนส์ vip งวดที่แล้ว ก็เข้าอยู่นะครับผมนะ งวดที่แล้วนี้ผมให้ 3 กับ 2 ผลที่ออกนะครับผม 763 20 เข้าเป็นตัวกัน ดาวโจนส์ vip เหมือนจะเข้าเป็นตัวกันเนาะ เข้าบ่อยนะตัวกันเนี่ย <coughs> 20 นะครับผมไม่มีโอ้โหทุกคน จะเข้าบนล่างให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะ3ตัวนะครับผม763นะ ไม่ถึงนะ มี3 3มี7มี นะ3มี7มี5ทุกคนไม่มี6นะไปไม่ถึง6นะ มี3 7 5เราออกมา3 7 6มาตามกันต่อครับผม ดาวโจนส์ vip ก็เข้าบ่อยเหมือนกันนะ เข้าบ่อยเหมือนกัน วันนี้ครับผมให้7กับ6 7กับ6นะครับผมก็จะมี78 79 70 68 69 60นะครับผมกันไปด้วยเนาะก็จะมี71 61 73นะครับผม73เอา74นะคงไม่มา63ตัวเดิมนะ วันที่2เนาะ ฟัน7นะครับผมมี78 79 70แล้วก็60นะครับผม78 79 70 60เนาะ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับเลข2ตัวดาวโจนส์ vip เลข2ตัวต่อไปมาดูเลข3ตัวครับผม 3ตัวนะครับผมเน้นที่7นะ789 780 781 790 791แล้วก็701 701 เน้นที่7นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมก็จบลงไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ